สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภในชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ให้ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวของคุณเองบ้างนะครับเขาคิดยังไงไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกที่อาจจะดูเปิดรับเปิดกว้างที่ดีขึ้นหรือเขาอาจจะอยากให้เราอะนะครับพยายามมองอะไรในทิศทางที่มันเป็น positive เป็นในทิศทางที่มันเป็นมุมบวกมากกว่านี้เพราะบางครั้งเขาจะมีแนวความคิดว่าตัวเราเองอาจจะค่อนข้างดูดุดันดูเหมือนกับกำลังมีความรู้สึกในเรื่องของการ judge กับเขามากเกินไปมันอาจจะทำให้เขาค่อนข้างดูซีเรียสกดดันจริงจังเกินกับความรู้สึกเหมือนกันนะนะครับมันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างดูอึดอัดใจนะครับอาจจะเป็นที่ตัวเราแล้วก็เป็นที่ตัวเขาด้วยนะครับที่อาจจะดูกดดันกันไปกดดันกันมาแต่ไพ่บอกว่ามีเด็กถือถ้วยเขาอยากจะให้เราประคับประคองกับในเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์อยากให้เขานะครับ ปฏิบัติในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเราเองอะนะครับก็ควรที่จะต้องค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะว่าเด็กถือถ้วยเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่หวือหวาแต่ว่ายังไงเขาก็พยายามที่จะโฟกัสกับตัวคุณพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูโอเคที่สุดเพียงแต่บางครั้งเราเองนะครับก็ต้องเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับความรู้สึกที่มีต่อกันด้วยยังมีไพ่คิงถือถ้วยมาด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่คุณดูคบดิวคุยอยู่กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็อาจจะเป็นไปได้มากนะครับก็อาจจะต้องให้เวลาให้โอกาสของการเติมเต็มกันและกันให้มากกว่านี้การพัฒนามันจะค่อยๆเติบโตและไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนเขาจะค่อนข้างดูใส่ใจดูแลกับเราอาจจะดูเล็กดูน้อยนะครับอาจจะดูเหมือนกับมีระยะห่างกันนิดนึงแต่ว่าเท่าที่ดูคือเขาพยายามจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรามากขึ้นจากเด็กถือถ้วยจะพัฒนาเป็นคิงถือถ้วยนั่นแปลว่าเขากำลังจะมีแนวความคิดกับการที่จะมาดูแลเอาใจใส่กับตัวเราดีขึ้นเพียงแต่ตัวเราเองก็ต้องมองในทิศทางที่ดีด้วยเพราะว่าเกิดคุณอยากให้เขามาดูแลเอาใจใส่คุณคุณก็ต้องเชื่อใจเขาด้วยไม่ใช่ว่าแบบระแวงไปคิดไปต่างๆนานาอันเนี้ยเขาก็อาจจะดู ตรงกันข้ามนะครับ เขาก็อาจจะยังดูเล็กดูน้อยดูเหมือนเดิมอะดูไม่ค่อยใส่ใจเราเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยเขาก็คิดว่าแบบฉันก็ต้องมารองรับอารมณ์ของเธอเหรอเงี้ยเขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะเข้ามา เพราะอะไรครับ มันมีราชินีถือดาบขึ้นมาด้วย เห็นไหมครับ เขาไม่ใช่ว่าคิดหรือตัดสินใจหรือว่าทำอะไรโดยที่แบบว่า ไม่รู้อะว่ามันเป็นอะไรที่ที่อาจจะดูอึดอัดใจ เพราะว่าราชินีถือดาบมา เพราะเขาคิดว่าคุณกำลังคิดหรือเลือกคิดเลือกทำเลือกปฏิบัติ ในเรื่องลักษณะของการที่อาจจะดูเถนตรงจนเกินไป กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ดูกดดันดูมีความรู้สึกแบบ กดดันอะเออประมาณนั้นนะนะครับ คิดแต่ว่าแบบเฮ้ยกลัวว่าเขาจะนอกใจตลอดเวลากลัวว่าเขาจะมีคนนั้นคนนี้ตลอดเวลา มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากเท่าไหร่เนาะอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราพยายามลดภาวะความรู้สึกตรงนั้นลงมาบ้างอะ่ะ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างดู คลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะที่จะต้องแบบมาแบกรับกับความรู้สึกที่อาจจะต้องมาคิดเยอะวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกนะครับที่มีต่อตัวคุณเองเนี่ยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะความรู้สึกของเรากับเขาอ่ะมันเป็นปัญหาที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับมันดูอึดอัดใจ เราก็รู้แหละนะครับว่าก็เขาไม่ชัดเจน คุณก็บอกว่าก็เขาไม่ชัดเจนกับเรา เราก็เลยต้องแบบระแวงไงคิดไงทำอะไรโดยที่แบบเออมันก็ต้องแบบมีระแวงใช่ไหมเพราะถ้าเกิดคุณทำตัวดีคุณทำตัวแบบโอเคใครเขาจะระแวงคุณอาจจะคิดแบบนี้บางครั้งอ่ะต่อให้เขาทำดีแค่ไหนแต่เราอ่ะเคยมี mindset ที่มันแบบ เฮ้ยเคยระแวงมาก่อนมันก็ยังระแวงอยู่ดีอะนะครับอันนี้เข้าใจเพราะว่าอะไรครับเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดหรือเขาทำอะไรบางทีเขาบอกว่าไม่มีอะไรเขาบอกรักเราแต่ในใจของเราเราไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกเพราะอะไรครับ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรายังระแวงกับความรู้สึกอยู่ยิ่งเขาเคยทำอะไรที่ผิดต่อเราทรยศเรามาก่อนนะครับยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราแทบไม่ไว้ใจเลยประมาณนั้นแต่คุณก็ต้องไว้ใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับการที่เราเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต คุณจะทนอยู่กับความรู้สึกที่มันไม่ไว้ใจแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกัน คือเอาง่ายๆมันจะจริงหรือไม่จริงคุณก็ต้องเชื่อใจเขาถ้าคุณยังเลือกเขายกเว้นแต่คุณจะไม่เลือกเขาแล้วอันเนี้ยโอเคคุณจะตัดเขาไปเลยคุณจะคิดว่าเขานอกใจยังไงก็ได้อันเนี้ยคุณตัดได้แต่ถ้าคุณจะเลือกเขาคุณคุณต้องพยายามแบบ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอและอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเชื่อเขาถามว่าทำไมต้องเชื่อด้วยถ้าเราจะคบกันอ้าวถ้าคุณไม่เชื่อเขาอะคุณจะมีความสุขไหม คุณมีความสุขไหมกับการที่เรารักไประแวงไป เฮ้ยอยู่แบบเนี้ยมันยิ่งกว่าความกดดันมันยิ่งอยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบมีปัญหาอยู่ไปก็มีแต่ความแบบระแวงมันไม่มีความสุขหรอกครับคุณเลิก คือคุณ move on ไปเจอคนใหม่ยังดีกว่าไหมถ้าคุณจะระแวงเบอร์นี้นะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก็ต้องแบบปลูกฝัง mindset ของเราใหม่นะครับเพราะถ้าเกิดเราติดลบแบบนี้มากๆมันจะทำให้เราไม่กล้าที่จะมีคือเราจะไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้อีกเลยนะครับถ้าต่อให้เรามีคนที่ดีอยู่ตรงหน้าเราก็จะเสียเขาไปเพราะอะไรครับเพราะเราจะระแวงเพราะเราจะคิดมากเพราะเราจะวิตกเราจะกังวลจิตของเราเนี่ยมันจะปลูกฝังในจิตใต้สำนึกในรากลึกของเราเนี่ยลงไปว่าเราเนี่ยจะไม่เชื่อใครอีกแล้วนะครับแบบนั้นเป็นต้นเราต้องพยายามขจัดตรงนี้ออกไปให้ได้ก่อนนะครับกับในเรื่องของทัศนคติมุมมองทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณยังคิดว่ามันยังไม่ชัดเจน นะถ้าคุณยังคิดว่าเขายังมีบางสิ่งบางอย่างมี something บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนหรือเขายังเหมือนเขายังทรยศหักหลังเราหรือเรายังทะเลาะกับเขาอยู่กับเรื่องของปัญหาสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะครับผิดหวังอยู่กับปัญหาเนี่ยถูกดาบเสียบแทงเนี่ยนะครับมันเหมือน third party อะรักสามเศร้าอะไรประมาณเนี่ยแล้วมันก็ทำให้เรากับเขาเนี่ยทะเลาะกันอยู่กับความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยนะครับแล้วเราก็ยังมีความรู้สึกที่ยัง ทำให้เขามีความรู้สึกที่ยังหวั่นไหวอยู่กับปัญหากับความรู้สึกหรือคุณยังมีปัญหาอยู่กับเขากับความรู้สึกแบบเนี้ยนะครับไม่จบไม่สิ้นเนี่ยบอกเลยว่า คุณจะอยู่กับเขาไม่ได้นะครับหรืออาจจะอยู่ได้แต่ก็ลำบากมากๆเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามปล่อยวางหรือมันมีอีกวิธีหนึ่ง เราควรจะต้องพยายามหักห้ามใจโดยการที่ต้อง ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ไปก่อนเพื่อให้ทุกอย่างมันดู make sure ก่อนนะครับพอเวลาคุณถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เนี่ย แล้วรอดูปฏิกิริยาของเขา ถ้าเขามีแรงตอบรับ สิ่งที่ดีหรือเขายังอยากมีเราเขายังมาง้องอนเราเขายังมีความรู้สึกแบบยังอยากมีเรายังเสียดายเราอยู่ยังไม่อยากไปอ่ะอืมประมาณนั้นแสดงว่าเขาโอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเรานิ่งไปเงียบไปหายไปเขาก็ยิ่งเงียบเขาก็ยิ่งหายเขาก็ยิ่งห่างไปอีกโดยที่แบบว่า เหมือนแทบไม่มีเราในชีวิตแล้วอะถ้าเราไม่ไปตามเขาแล้วแบบนั้นอะแสดงว่าเขา move on จากเราแล้วนะครับแต่ไอ้ที่เขายังคุยยังอะไรอยู่มันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ผิดของเขาก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ดังนั้นวิธีเช็คนะครับมันก็ดูได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคนยังแบบโอ้ยยังตัดสินใจไม่ได้อีกอยู่ดีอ่ะยังคิดมากยังวิตกกังวลอยู่ก็ลองไปเช็คดวงส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตกลงแล้วอะไรยังไงเพราะว่าเคส by case จะค่อนข้างแม่นกว่ากับการดูแบบโดยรวมแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เราแค่เอ่อเป็นน้ำจิ้มให้ฟังว่าแบบเออเราควรต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเราเจอความรู้สึกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไป ความรู้สึกของเขาจริงๆเขายังอยากให้คุณปล่อยวาง อยากให้คุณพยายามแบบปล่อยวางกับความรู้สึกสิ่งต่างๆ แล้วอยากให้คุณนะกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Star The Star คือความหวังใหม่ ส่วนไพ่ The Sun คือไพ่ของการเริ่มต้นความหวัง ความสำเร็จ ความสุขที่ดีนะครับ มันแปลว่าเรายังมีความสุขความสมหวังที่ดีได้ เขายังเปิดรับเรา ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกกับในเรื่องของความเป็นอีโก้ ความเป็นแบบ ไม่ไว้วางใจ ความรู้สึก negative อยู่ หรือความรู้สึกที่ยังต้องมาชวนเขาทะเลาะอยู่ แล้วก็ปัญหาเดิมๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังเป็นอยู่เนี่ยบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณจะลงตัวได้ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางแล้วเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างอาจจะดีขึ้น ทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเขาอะกลับมาดูแลใส่ใจกับตัวคุณได้ดีขึ้น จากเด็กถือถ้วยที่เขาอาจจะแค่ดูในระดับหนึ่งเล็กๆน้อยๆ แต่เขาจะมาโฟกัสกับเรามากขึ้นนะครับ ถ้าตัวคุณเองนะพยายามปล่อยวางความรู้สึกสิ่งต่างๆจากไพ่ The Star The Star คือความหวังใหม่หมายถึงการ พักฟื้นการเริ่มต้นนะครับ การ healing ตัวเอง เราต้อง healing ตัวเองด้วยนะครับ เราจะรอแต่เขามา healing ตัวเอง ตัวเราเองไม่ได้นะ เราต้อง healing ตัวเองได้ในระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภอย่ายึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป เพราะคุณเกิดอยู่ในสถิรราศีและเป็นธาตุดินเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างมั่นคงและเข้มแข็งจนเกินไป มันอาจจะทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีมานะทิฐิกับในเรื่องของความรู้สึกได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น เราต้องปล่อยวางดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภทำลายความมั่นคงแล้ว เราต้องพยายามเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังนิ่งยัง แบบตัดสินใจอะไรแบบ เหมือนเห็นตรงอยู่เหมือนเดิมอะบอกเลยว่าชีวิตของคุณอาจจะยากกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นไพ่บอกว่าพยายาม healing ตัวเองไปก่อน แล้วก็พยายามมองถึงอนาคตให้มาก แล้วเขาจะใส่ใจดูแลกับเราที่ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกัน ลองดูก็ได้นะครับ อืม ถ้าได้โอเคไปต่อไม่ได้ไม่ใช่ก็ move on นะครับ แบบนี้ก็น่าจะยังโอเคอยู่เนาะ เพราะถ้าเกิดคุณโอเค คุณปฏิบัติต่อเขาดีขึ้นนะครับ เขาอาจจะดูแลเอาใจใส่กับเรามากขึ้น หรือเขาอาจจะมีการพูดการคุยการมี passion กับเรา มีการตอบรับตอบโจทย์กับเราดีขึ้น ในสิ่งที่มันเป็น toxic relationship ก็จะค่อยๆดีขึ้น พัฒนาแล้วก็ยั่งยืนได้จากหนึ่งไม้คือการเริ่มต้นจาก topic กับการคุยการเปิดประสบการณ์การยอมรับต่อกันและกันก็จะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มของการพัฒนานะครับ มั่นคงจนเป็นถึงสี่ไม้ สี่ไม้คือข่าวดีที่เราอาจจะได้กลับมาคืนดีคบกันคุยกันสานสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งมีความสุขมีความหวังที่ดีรอคุณอยู่ขอให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภพยายามมองการไกลและก็ทิ้งละทิ้งความเป็นอีโก้ของเราเองตัวตนของเราเองหรือความเป็นความยึดติดของเราเองลงไปแล้วลองเปิดใจยอมรับเราไม่ต้องเชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแค่เชื่อเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อีก ห้าสิบ เราก็ต้องเชื่อตัวเองนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรคือจริงอะไรไม่จริงนะครับเราก็ต้อง balance สมดุลความรักความสัมพันธ์เนี่ยจากที่ผมเรียนศึกษามาแล้วตกผลึกด้วยการศึกษาของตัวเองมาเนี่ยนะครับ ความรักมันคือการ balance สมดุลนะมันไม่มีคำว่าผิดมันไม่มีคำว่าถูกเพราะอะไรครับเพราะเราเลือกตัดสินใจไม่ได้เพราะเราไม่รู้ดังนั้นการ balance สมดุลคือดีที่สุดนะครับ ก็ยังพอมีโอกาสที่จะยังมี commitment ได้นะครับถ้าเราเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ